วันนี้เราก็จะมาทำทะเลดองกันค่ะทุกคน ดองทุกอย่างที่เราคิดว่าดองได้นะคะ เราก็จะมาดองให้ทุกคนดูวันนี้เลยค่ะ เริ่มต้นจากการเตรียมน้ำดองนะคะ วันนี้ก็ใช้น้ำดองสำเร็จรูปของเพียวกูดนะคะ เป็นแบรนด์ลูกรักของเรานะคะ ใช้ดีมากตัวนี้นะคะ ไม่ถึง 100 บาทนะคะ เราก็จะทำการนะคะ เริ่มดองกันเลยนะคะ วันนี้เราก็จะดองเป็นหอยแครงนะคะ ใส่พริกกระเทียมลงไปปิดฝานะคะ เอาไปพักไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาซาบะค่ะทุกคน แล้วก็แซลมอนนะคะทำการเทน้ำดองให้ท่วมๆนะคะพริกกระเทียมเหมือนเดิมเอาไปเก็บค่ะ ต่อไปเป็นปลาหมึกนะคะปลาหมึกที่ซอยเป็นเส้นเล็กๆนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวกั้งนะคะ ที่เราได้เลาะเปลือกน้องออกหมดแล้วนะคะทำการเทน้ำดองลงไปนะคะ แล้วก็พริกกระเทียมนะคะ เอาไปเก็บไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดองเป็นแมงกระพรุนนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็เป็นปูม้านะคะ แล้วก็ทำการดองแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดองสิ่งสุดท้ายนะคะ ก็คือกุ้งตัวใหญ่นะคะทำการเรียงใส่กล่องนะคะ เทน้ำดองลงไปพริกกระเทียมเหมือนเดิมค่ะ ปิดฝานะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้1คืนนะคะ แล้วก็จะสามารถนำออกมาทานได้เลยนะคะ ทะเลดองของเรานะคะ ก็ได้ซึมซับน้ำซอสของเราเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะออกสีเข้มๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะเตรียมตัวกินกันเลยนะคะ ก่อนจะกินเราก็จะมาปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะกินคู่กับข้าวญี่ปุ่นร้อนๆนะคะ บอกเลยว่าเข้ากันมากค่ะ ทุกคนสามารถลองเอาไปทำตามกันได้เลยจ้า